ครับกับสวัสดีกับทางท่านนะครับ ลูกค้าของเรานะครับในวันนี้นะครับทางฟาร์มพืชเขียวสดนะครับ ได้จัดโปรโมชั่นร่วมกับคุณสุขฟาร์มนะครับตรงนี้ก็ดำเนินการนะครับ นำแดงอินโดเข้ามาในฟาร์มของเรานะครับ ตั้งไว้ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ ต้นแม่นะครับ ตอนนี้เราก็ทำฟาร์มทำสแลมมุงไว้นะครับ โดยมีการรักษาความปลอดภัยก็มีกล้องวงจรปิดนะครับ ทุกๆจุดนะครับมีกล้องวงจรปิดในฟาร์มเรานะครับ อันนี้คือแดงอินโดนะครับ ก็รอลุ้นๆอยู่ว่าจะโตเมื่อไหร่จะให้หน่อเมื่อไหร่กับลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับต่อหน่อนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ วันนี้วันที่ สิบ นะครับ กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับ สามหมื่นสามพัน บาท อยู่ในเพจนะครับ ติดตามได้ใน YouTube นะครับ แล้วก็ทางเพจแล้วก็ Facebook นะครับของเรานะครับ แล้วทางโรงงานเราก็มีนะครับ ดินที่ดูแลนะครับ คือดินพืชเขียวสดนะครับ ที่ดูแลให้กับ เกษตรกรและดูแลเกี่ยวกับพันธุ์ต้นไม้ด่างต่างๆนะครับ ซึ่งเรามีโรงงานเองนะครับ ที่ประกอบกิจการโรงงานมา ยี่สิบ กว่าปีนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ ก็ชี้แจงให้กับทางลูกค้าของเราทุกท่านได้รับรับทราบว่า กลุ่มงานเรานะครับ ฟาร์มของเราทำมานานแล้วนะครับ แต่ว่ากำลังจะมีกระแสแดงอินโดก็ดีในราคาถูกก็ดี แต่ว่าเราสามารถนำมาให้กับลูกค้าของเราได้นะครับ ว่าราคาต่างๆนี้มีจริงนะครับ มีการทำสัญญาจริงนะครับ ส่งถึงบ้านลูกค้าจริงนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ อยากจะพาไปชมสวนของเราชมฟาร์มของเราว่ามีจริงขนาดไหนนะครับ อันนี้หนึ่งต้นนะครับ ต้นแรกที่นำมาก็คือราคา สองร้อยห้าสิบ กว่า ห้าสิบห้าเค นะครับ ประมาณนี้นะครับ กล้องวงจรปิดนะครับ กล้องวงจรปิดดูได้นะครับ กล้องวงจรปิดลูกค้า อ่า สี่ห้าท่านต้องดูได้แล้วครับ ตรงนี้นะครับกล้องวงจรปิด แล้วก็จะมีนะครับตัวเล็กมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับลุ้นเป็นนะครับลุ้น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 นะครับ อีกไม่กี่วันก็โตเท่าเท่ากันนะครับ เพราะแดงอินโดเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่โตไวนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับต้นนี้ก็จะโตไล่เรียงกันนะครับ เรามีเวลาให้ลูกค้าอีก สี่ถึงหก เดือนที่จะมีหน่อให้ลูกค้าคืนไป สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ ครับ ตามมานะครับ ตามมาก็จะมีนะครับ อ่ามีนะครับฟลอริดานะครับฟลอริดา ต้นแม่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทฟลอริดานะครับไม่เล็กนะครับโตครับตรงนี้นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับรับจองนะครับหนึ่งร้อยต้นแม่นะครับ ตอนนี้ก็เกือบจะครึ่งร้อยแล้วนะครับอยู่ที่ฟาร์มเรานะครับ ดังนั้นแล้วนะครับขอให้ลูกค้านะครับได้มีความ เชื่อใจได้ว่าทางฟาร์มพืชเขียวสดร่วมกับคุณสุฟาร์มนะครับไม่นะครับไม่มีการหลอกลวงนะครับ ดังนั้นนะครับจะได้เห็นได้ว่านะครับฟาร์มเรามีครบหลายๆอย่างอยู่ในฟาร์มเหล่านี้นะครับ อย่างกับต้นนี้นะครับต้นบอนกระดาษด่างนะครับ ก็ราคาก็ไม่น้อยนะครับฟาร์มเราก็มีบอนกระดาษด่างมามามาเก็บ spare ไว้ให้กับลูกค้าที่ต้องการสิ่งใดที่ติดตลาดหรือว่าต้องการชอบดูไว้นะครับบอนกระดาษด่างก็เปิดจองนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันห้าร้อย บาทต่อ สาม เดือนนะครับ ลูกค้าก็สามารถสั่งจองได้นะครับในเพจนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า สอง สอง สี่ ห้า เก้า นะครับลูกค้าครับ นะครับดูต่อไปครับก็จะเป็นนะครับนะครับฟลอริดานะครับเป็นต้นกล้วยที่มีความสวยงามนะครับมีคลาสสิกนะครับต้นกล้วยนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเป็นเจ้าของได้แล้วครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทไม่แพงครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทแต่รอเวลาแค่ สี่ถึงหก เดือนไม่โดนหลอกนะครับไม่มีเมล็ดนะครับตรงนี้ต้องชี้แจงให้กับลูกค้าได้รับทราบนะครับว่าของเรามีจริงนะครับฟาร์มเรามีจริงนี่ก็ฟลอริดานะครับฟลอริดานะครับ อ่าดูดูนี่หน่อยดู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 อ่าดูบอนกระดาษด่างหน่อยสวยไหมครับอันนี้ก็ด่างขั้นเทพนะครับทุกอย่างนะครับก็จะสวยนะครับในฟาร์มเรามีทุกอย่างนะครับ อ่ามีทั้งหน้ากากฟาโลก็มีนะครับ บอนกระดาษด่างก็มีนะครับต้นกล้วยนะครับฟลอริดาก็มีแดงอินโดก็มีนะครับฟาร์มเราเป็นฟาร์มที่ มีจริงนะครับที่ทุกคนสยบคำพูดว่าทุกคนไม่มีจริงมันไม่ใช่ครับวันนี้วันที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เวลาก็ประมาณห้าโมงเย็นนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆนะครับวันนี้เรามา รีวิวนิดหน่อยเพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าเรามีฟาร์มจริงนะครับแล้วก็มีนะครับผลิตภัณฑ์นะครับตรงนี้นะครับพืชเขียวสดนะครับเป็น นะครับเป็นดินผสมปลูกนะครับอยู่ที่จังหวัดพะเยาส่งได้ทั่วประเทศนะครับไม่ใช่แค่จังหวัดพะเยา แต่จะมีรถของเคอรี่ส่งให้ทั่วประเทศนะครับดังนั้นนะครับร่วมกับเคอรี่นะครับส่งทั่วประเทศนะครับแล้วก็มาดูต้นกล้วยแต่ละต้นนะครับของฟลอริดาลงก่อนนะครับต้นนี้ก็สูงนะครับรอการที่จะผลิออกมาเป็นใบจากใบก็กลายเป็นหน่อครับลูกค้าครับไว้ใจได้ฟาร์มเรานะครับไม่มีนะครับไม่มีหลอกลวงนะครับมีของจริงนะครับไม่หลอกลวง นะครับนี่ก็ฟาร์มเรานะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับลูกค้าต่างๆที่มีป้ายชื่อติดทั้งหมดเป็นป้ายชื่อของท่านลูกค้าหลายๆจังหวัดนะครับไกลสุดก็จะเป็นจังหวัดนราธิวาสนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณลูกค้าด้วยนะครับแล้วก็ทางเหนือสุดก็เป็นเชียงรายนะครับสระแก้วนะครับตรงนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณครับนี่เชียงใหม่นะครับคุณสุภักดิ์นะครับจากเชียงใหม่ด็อกเตอร์นะครับคุณด็อกเตอร์พี่ด็อกเตอร์ชัยภูมินะครับ แจ้งโพนาคนะครับก็สวยนะครับมาดูต้นนี้ครับสวยนะครับวันนี้สวยขึ้นสวยขึ้นทุกวันเลย นะครับอ่าฟลอริดาตัวนี้ใบทำไมมันไม่สวยนะครับใบมันอยู่ที่แดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่เราต้องให้อยู่ที่แดดเพราะความแข็งแรงก็จะออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับหน่อจนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วหน่อจะมีมากขึ้นนะครับตรงนี้ต้องนำเรียนกับลูกค้านะครับว่าฟาร์มเรามีจริง แล้วไม่พอมีกล้องวงจรปิดอีกนะครับกล้องวงจรปิดลูกค้าดูได้เกือบยี่สิบกว่าคนนะครับอยู่ตรงนี้นะครับอ่าก็ก็มีท่านดาบตำรวจอำนาจที่อยู่แม่จันนะครับอ่าได้ติดตามอยู่ในตอนนี้นะครับกำลังดูติดตามอยู่นะครับแม่จันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นของท่านดาบตำรวจอำนาจนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับตรงนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับก็ดูไปนะครับก็จะมีมาใหม่ นิดๆหน่อยๆนะครับเป็นออดิบซึ่งมาใหม่เพิ่งกำลังจะมีชื่อเสียงนะครับออดิบคืออ่าบ้านเราก็เรียกว่าทางเหนือก็เป็นตูนนะครับตูนบ้านเรานี่แหละเป็นเป็นด่างนะครับตรงนี้นะครับต้อง เอามาขยายในฟาร์มของเราทั้งหมดนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้ ได้ชมนะครับว่าฟาร์มเรามีหลายเรื่องหลายๆอย่างนะครับมาดูการเพาะ ต้นบอนกระดาษด้วยนะครับไม่ใช่แค่ต้นกล้วยต้นกล้วยเราก็ทำตลอดนะครับร้อยต้นแม่นะครับรีบติดต่อมาได้เลยนะครับศูนย์ แปด สองนะครับสี่ ห้า สอง สอง สี่ ห้า เก้าหรือเพจของ คูณสุขฟาร์มนะครับหรือว่าพี่อุ๋ยนะครับตรงนี้ติดตามได้นะครับ มาดูต้น ต้นอะไรนะต้นฟาโลหน้ากากฟาโล นะครับ หน้ากากฟาโลนะครับมาดูหน้ากากฟาโลก่อนว่าเป็นต้นยังไงนะครับ เป็นของตระกูล โคโลลาเซียนะครับหรือว่าตระกูลบอนนะครับมันพวกนี้เป็นตระกูลบอนนะครับ นะครับตระกูลบอนตระกูลบอนดูครับสวยงามเพิ่งออกใบมานะครับใบที่สองด่างแล้วนะฮะใบแรกไม่ด่างใบที่สองด่างไปแล้ว ใบนี้เป็นเผือกเผือกไม่ตายนะครับด่างติดมาเขียวมาอีกด่างอีกนะครับนี่ขั้นเทพเลยสวยนะครับความสวยของเขานะครับต้องขอบคุณนะครับพี่นะครับที่อยู่ที่เชียงรายนะครับที่นิยมวิลเลจนะครับหรือว่านิยมพันไม้นะครับที่สนับสนุนต้นพันธุ์มาหลายๆต้นนะครับหลายๆต้นแม่นะครับแล้วขอบขอบคุณครับของน้องชายนะครับซึ่ง น้องแจ็คนะครับเป็นเจ้าของฟาร์มใหญ่ที่สุดนะครับณเวลานี้นะครับอยู่ที่อำเภอจุนจังหวัดพะเยาเรานะครับ แล้วมาดูนะครับมาดูหน้ากากฟาโล วันนี้ โอ้มาแล้วครับฟาโลมีสามใบ สามใบครับร้อยห้าสิบเคไอสิบห้าเค จะถึงยี่สิบเคนี่แล้วเนี่ยประมาณนี้นะครับก็ ปรับพื้นที่ยังไม่ทันนะครับเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับตระกูลบอนเนี่ย ทรหดนะครับอดทนนะครับไม่มีการตายง่ายๆนะครับเอาไปตรงไหนก็ขึ้นหมดนะครับท่านลูกค้านะครับวันนี้ในฟาร์มเราก็ฟาร์มเล็กๆแต่มีต้น กล้วยซึ่งสวยงามนะครับระดับคลาสสิกและระดับตลาดของเราวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณลูกค้าที่ติดตามนะครับพืชเขียวสดและคุณสุขฟาร์มนะครับในวันที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จะมีการทำรีวิวผ่านทาง YouTube และการโฆษณายิง ad โฆษณาและผ่านทาง Facebook หรือว่าเพจทุกอย่างเพื่อให้ทุกคนในประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกได้รู้จักคำว่า ฟลอริดารู้จักคำว่าแดงอินโดที่มีโปรแกรมโปรแกรมเดียวในประเทศไทยที่เป็นการจัดตั้งเป็นโปรโมชั่นให้กับลูกค้าพืชเขียวสดและคุณสุขฟาร์มขอบคุณครับ